สบายดีพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า มาอีกแล้ว แพรวามาอีกแล้วจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ้าเด้อ มื้อนี้แพรวาสิมาเล่าต่อเนาะจ้ะเนาะ เล่าต่อคลิปที่แล้วที่แบบว่าแพรวามีงานเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้แพรวาก็เข้ามาเฮ็ด วันนี้ก็มีงานเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ แพรวาก็เตรียม คือเข้างานซุมื้อซุมื้อจ้ะเนาะ แพรวาก็สิมาก่อนหมู่ซุมื้อซุมื้อ มาตั้งแต่ 7 โมงครึ่งซุมื้อจ้ะ สิเข้ามาเปิดไฟแล้วมากวาดใต้โต๊ะเนาะจ้ะเนาะ กวาดใต้โต๊ะ คือเฮาในโรงงานนี่มันบ่แม่นสิมีคนหลายพี่น้อง มันเป็นงานครอบครัวนะพี่น้องเนาะ ณ ตอนนั้นนะ งานครอบครัวนี่มีอยู่ 10 กว่าคนจ้ะ 12 13 คนจ้ะ มันสิเป็นโต๊ะยาวๆ เลยจ้ะ คือถ้าผู้ใดรีดเป็นก็คือรีด ผู้ใดแพ็คคือแผนกแพ็คก็แพ็ค แผนกรีดก็รีดนะจ๊ะ อันนี้บ่ได้รวมกับคนแพ็คเด้พี่น้อง คนแพ็คกับคนรีด คนแพ็คกับคนรีดนี่ 13 คน 14 คน คนเย็บอีกพี่น้องอยู่ฝั่งนั้นน่ะ เป็นแถวจ้ะ อันนี้คือแผนก เป็นแผนก แผนกไปเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนเด้พี่น้อง ตอนนั้นเฮ็ดงาน เฮ็ดงานม่วน บัดทีนี้แพรวาเฮ็ดงานมาแล้วจ้ะเนาะ เฮ็ดงานมาอยู่ เดือน มันก็สิเป็นไปเป็นปี ปีครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปีครึ่ง ปีครึ่ง หอบ 2 ปีครึ่ง บอกง่ายแพรวาย้ายมาอยู่ตรงนั้นน่ะ 5 เดือนเนาะจ้ะเนาะ ย้ายเข้ามาปุ๊บก็มีงานเฮ็ดเลยเนาะ แพรวาก็เฮ็ดงานไป เฮ็ดงานไป เลยวันละ 165 บาท โดยที่แบบว่าแพรวา เงินแพรวา แพรวาบ่ใช้จักบาทเด้พี่น้องจ้ะ เงินเดือน เงินออกมาปั๊บ แพรวาก็เสื่องปั๊บ ณ ตอนนั้นฝากธนาคาร ในธนาคาร ความคิดผีบ้าของผีบ้าแพรวาเด้พี่น้อง ในธนาคารสิลักเนาะ อันนี้แพรวาสิเว้าให้พี่น้องฟังเลยจ้ะ ความคิดของแพรวาว่าไปฝากธนาคาร ในธนาคารสิลัก บ่คืนให้นะ ความคิด แล้วเอาไปใส่ในกระเป๋าเสื้อพี่น้องจ้ะ เงินออกแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือน แพรวาแค่ออกมานับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ออกมานับ แล้วก็เอาใส่ถุงคืน แล้วก็ไปวางไว้เนาะพี่น้องเนาะ วางไว้ใน ไปใส่ในกระเป๋าเสื้อแฟนที่เพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ มันเพิ่นเป็นเสื้อขาวเนาะจ้ะเนาะ เรียงไว้ มื้อนี้เอานี่เดือนนี้เนาะ เดือนเท่านี้ 5,000 เดือนนี้ 3,000 เดือนนี้ 4,000 เดือนนี้ 2,000 สมมุติว่าเนาะ ถ้าบ่มีโอ เดือนใดมีโอก็ 5 6,000 7,000 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ได้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเนี่ย อันนี้นะ โดยที่บ่ได้นับซื่อๆ แต่บ่ทันได้รวมกันพี่น้องจ๋า เอามา เอาเรียงไว้ในกระเป๋าในถุงคือเก่าเด้ มีฮอดเหรียญบาทเหรียญ 5 เนาะพี่น้องเนาะ แพรวาก็ไปยัดไว้ ยัดไว้ เฮ็ดมา แต่ก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานมา โดยที่แบบว่าบ่ทันได้กลับบ้านเด้พี่น้อง เฮ็ดงานที่บ่ได้มีพาสปอร์ตจ้ะ เฮ็ดงานแบบ เว้าง่ายซะ ต่างลาวนะจ้ะ ทีนี้ก็มาเฮ็ด ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดงาน เริ่มมีงานเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ จนทีนี้ แพรวาเฮ็ดจนเหมา จนมีงานเหมาพี่น้อง เอามาแพ็คอยู่บ้าน บัดนี้มีงานเหมาเนาะ อันนี้ร้อยละถูกจ้ะ ร้อยต่อ 30 คือแพ็คแล้วนะพี่น้อง ร้อยต่อ 30 บาทนะจ๊ะเนาะ ตอนนั้น ณ ตอนนั้น 130 บาทนี่ สุดยอดเลยเด้พี่น้อง ตั้งแต่ปีพู้น 10 กว่าปีขึ้นหลังเนาะจ๊ะเนาะ ที่นี่แพรวาเอามาแพ็คอยู่เฮือนเนาะ เพิ่นเอาเข็นมาได้เด้ ยามมื้อแลง สามกะลังใหญ่ เข็นมาแล้วก็แพ็คแล้ว แล้วก็แนบเด้พี่น้อง นับโหล โหล โหล โหลนั่นน่ะ แพ็คใส่ซอง ซอง มันเป็นยา เขาสิไปอบยาอีกเทื่อนึงเนาะจ๊ะเนาะ แพ็คใส่ซองกระดาษพี่น้อง ปุ๊บ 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 เพิ่นก็สิมีคนตรวจ มีอัน ไอ้ QC ไปตรวจว่ามันเป็นจั่งใด มันพับบ่ มันนี่บ่ เพิ่นสิดึงออกมาจวกเลยเด้ ให้เฮารับผิดชอบ ถ้าบ่พับบ่หยัง เออ โอเค ผ่าน ร้อย แพรวาเอามาเทื่อละ 5,000 พี่น้อง คิดเบิ่งเทื่อละ 100 คิดว่าร้อยต่อ 30 เอา คูณเข้าไป เอามาเทื่อละ 5,000 เอามาเทื่อละหมื่นนะจ๊ะเนาะ เทื่อละพัน เทื่อละหมื่นน่ะ แล้วบ่ แพรวาแพ็คอย่างต่ำน่ะ แพรวาลองนับเบิ่งเนาะ ชั่วโมงละพันกว่าพี่น้องจ๋า ชั่วโมงละ 1,700 1,800 ประมาณนี้ล่ะ ความไวปุ๊บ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 จั่งซี้พี่น้องจ๋า นับด้วยหยัง บ่ได้นับด้วยจากซองเด้พี่น้อง ซองที่ว่าแพ็คน่ะ มันเป็นมัดละพันพี่น้องจ๋า มัดเลยน่ะ มันสิได้มัดครึ่งมัดครึ่งน่ะ แพรวาสะจึกจึกจึกก็บ่ คืนแรกน่ะ นอนบ่แม่นขอนทับเนาะ นอนดีเป็นฮ้ายจ้ะ เข้าวงการ เข้าสู่วงการเฮ็ดงานเนาะ อันนี้เนาะ แพ็ค แพรวาเอามาเทื่อละ 5,000 แต่ก่อนนี่ 5,000 5,000 ก็ได้เท่าใดแล้ว ร้อยละสามเนาะพี่น้อง ก็ 1,000 ต่อ 300 พี่น้องจ๋า 1,000 ต่อ 300 5,000 ก็คูณเข้าไปจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันออกเป็นบิกเนาะพี่น้อง งานเหมามันออกเป็นบิกเนาะจ้ะเนาะ เงินเดือนก็ออกเป็นบิกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ได้บ่หลายนะจ๊ะเนาะ บิกละ 3,000 4,000 2,000 จั่งซี้นะ อันเงินเดือนน่ะ ที่นี่ แต่ละบิก แต่ละบิก แพรวาก็ไปแนบไว้คือเก่า พอนับซื่อๆว่ามันครบไหม เซ็นเอาครบไหม แล้วก็ไปเรียงไว้ เงินของแพรวาที่หามาด้วยลำแข้งเจ้าของ ด้วยมือเจ้าของ นะ ย้ายไปแล้ว บ่ได้ไปเม่นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไว้ เงินกินนำไผ พ่อใหญ่จ้ะ เงินกินนำพ่อใหญ่ ตื่นเช้ามาแพรวาก็สิหยิบเอาเลย 100 นะจ้ะ วันละ 100 แต่เบิดบ่ บ่จ้ะ แพรวากินแค่ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ 20 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า แพรวาก็กินแค่ก๋วยเตี๋ยวเที่ยง กินอยู่นั่นบ่ได้มาเฮือนพี่น้องจ๋า เพราะว่าพ่อใหญ่ก็บ่อยู่ พ่อใหญ่ก็ไปวิ่งงานนะจ๊ะเนาะ นอกจากแพรวาสิมาตอนเที่ยง มาตอนแลงเลิก 5 โมงเนาะ แพรวาก็สิออกมา มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ แล้วก็เข้าโอต่อ ถ้ามื้อใดมีโอเนาะพี่น้องเนาะ แพรวาก็เฮ็ดงานต่อไป สู้ต่อไปจนแบบมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งพี่น้อง แพรวาเอาออกจากถุงมานับมาจ้ะเนาะ ณ ตอนนั้น มานับ แพรวามานับเนาะ ที่ว่าเงินเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้หลายเดือนแล้ว หลายเป็นปีแล้วพี่น้องจ๋า มานับได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นเงินอยู่ 30,000 30,000 กว่านี่ล่ะ ประมาณ 35,000 นี่ล่ะ แพรวาใส่กระเป๋าเสื้อมันประมาณนี้แหละ 35,000 แพรวาใส่ไว้ในหั่น เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อขาวที่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ นอกจากเพิ่นไปธุระไปงานอิหยังเนาะ งานฌาปนกิจอิหยังนี่ เพิ่นจั่งสิได้ใส่เนาะ แพรวาก็ไปยัดไว้ในหั้นแหน่ เพิ่นบ่ใส่ เพิ่นพอไปหาเสื้อเนาะพี่น้องจ๋า ไปหาเสื้อพอไปพ้อ ไปหาเสื้อ อันเสื้อมาใส่ พอไปถืกมันหยัง มันเป็นแข็งๆ เพิ่นเลยเอาออกมา ออกมาเพิ่นก็วิ่งแล่นออกมานอกเลยพี่น้อง โอ้ย ข้อยได้เงินเหี่ย ได้เงินเหี่ย ก็เลยเงินผู้ใด เงินผู้ใดบ่เหี่ยอยู่ในนี่ ว่าซั่นว่า อยู่ในกระเป๋าเสื้อ เอามาของข้อยมา ว่าซั่นว่า ก็เลยฮู้ว่าแพรวามีเฮ็ดงานได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะ ก็เลยแพรวาก็เลยกลายเป็นไปเปิดธนาคาร ว่าซั่น ไปเปิดธนาคาร เอาเงินใส่ธนาคารไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เฮ็ดเริ่มงานมาเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้มีมื้อหนึ่งพี่น้องจ๋า มีมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ แพรวาก็เฮ็ดงานมาเป็นปีแล้วเนาะ มีมื้อหนึ่ง แต่ว่ามีเงินเป็นปี มันได้เงินส่ำนั้นเด้ ได้เงินหลายกว่าหั้นอยู่จ้ะ คือแพรวาสิตัดมาเลยจ้ะ ถ้าเว้ายืดเยื้อพี่น้องสิรำคาญเนาะ ตัดมา จากคนในโรงงานจ้ะ แนวแต่ละเดือนนี่เขาเจ้าสิหักเนาะจ้ะเนาะ คนไทยเพิ่นสิได้ถืกหักเนาะจ้ะ หักค่าประกัน แพรวาบ่มีประกัน แพรวาก็บ่ได้หักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หักเลย ทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าใส่แพรวาว่า อีลาวตาขาว เพิ่นว่าซี้ล่ะ บอกคำเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ มาอยู่นำหมู่ก็เป็นถืออภิสิทธิ์พิเศษ อิหยังก็บ่ได้เสีย เงินออกมาก็ได้เต็มเบิด มาซี้ล่ะ แพรวาก็บ่ปาก อันนี้คือบอกมีมาบ่ปาก ก็ได้ยินแว่วๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ยินชัดเจนก็คือบ่เว้า บ่ได้ต่อต้านเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็บ่ปาก บ่ได้ยิน แพรวาว่าแพรวาบ่ได้ยิน แพรวาก็บ่ปาก เว้าขึ้นมาใหม่อีก เป็นคนผู้เดียว อิหยังก็บ่มี เดี๋ยวสิแจ้งตำรวจจับมัน ว่าซี้ล่ะ มันถืออภิสิทธิ์หยัง ว่าซั่นว่า อัน งานเหมา งานเหมามันก็ได้หลาย ว่าซี้ล่ะ บัดทีนี้แพรวาเลยบอกเลยจ้ะ ทีนี้ บัดนี้ฮู้เลย ฮู้ถึง ฮู้เลยเนาะ ว่าเป็นว่าให้แพรวาก็บ่ปากจ้ะพี่น้อง แพรวาก็ไปบอกเฒ่าแก่ไว้ว่า เฒ่าแก่ หนูสิบ่เอางานเหมาไปเฮ็ดแล้วเด้อ หนูสิบ่เอางานเหมาไปเฮ็ดอีกแล้ว เพราะหยัง มีคนเว้าให้หนูว่าหนูเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบ เป็นคนลาวแท้ๆ มันถืออภิสิทธิ์หยัง มันจั่งรับเอางานเหมาไปเฮ็ดคนเดียว แล้วบ่แม่นว่าเฮ็ดคนเดียวเด้พี่น้องนะ ตอนนั้นเฒ่าแก่นี่แบ่งให้ แต่เพิ่นบ่พากันเอา บัดนี้พอเห็นแพรวาแพ็คหลายๆ อยากเฮ็ดจ้ะ อยากเฮ็ด บัดนี้มื้อนั้นแพรวาก็บ่เอาจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เอา งาน 10,000 เลยพี่น้อง แพรวาบ่เอาเลย บ่เอาจักชิ้นเลย คือต่อไปนี้สิเฮ็ดแต่รายวัน บ่เฮ็ดงานเหมา สิเฮ็ดแต่โอ แพรวาสิบ่อันนี้แล้ว บัดทีนี้ เฒ่าแก่ก็ได้ยายให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ เอาคนเฒ่าเอาไปเด้อ แพรวาบ่เอาแล้ว เอาไป พี่น้องเอ๋ย เอาไปแพ็ค ผู้ที่พับหัวพับก้นมา QC เป็นคนตรวจ เป็นคนตรวจ บัดทีนี้เพิ่นแฮ่งเครียดพี่น้องจ๋า เครียดให้แพรวา บัดทีนี้เอาออกมารู้บ่ ของที่แพ็คมา 10,000 น่ะ เขาให้เดือนหนึ่งงาน 10,000 ให้คนเฒ่า แพรวาก็ให้คนเฒ่าเฮ็ดเบิด ก็บอกให้แพรวาเด้ว่า มันเวลามันเฮ็ดอิหยังก็ดีเบิด ตรวจดีเบิด ลำเอียงว่าซั่นว่า QC น่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ QC เลยเทออกมาเลยจ้ะ เพิ่นจับมาเทื่อละกำ กำละโหลน่ะ ฟาดลงบึบจั่งซี้ ความหมายน่ะ ซีดลงมันตกลงมา ผู้ที่พับพ่องามพ่อเวีย อันนี้บ่ได้ว่าแต่ของดีเด่นมาแต่ไสเลยพี่น้องเด้อ คืออันนี้มาบอกให้ฟังจ้ะ ทีนี้แล้วก็เฒ่าแก่ก็เลยบอกว่า แพรวาเอาไปเฮ็ดให้ก่อนแหน่ได้บ่ เอาไปแก้ให้ได้บ่ คืองานมันสิบ่ทันแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ปัญหาอันนี้ล่ะเกิดขึ้นแฮงอีหลีตอนนี้ เริ่มกะทุขึ้นนะจ๊ะ กะทุขึ้น คือเฮ็ดให้แพรวาเป็นโรคเครียดนะจ๊ะเนาะ โรคเครียดเป็นไมเกรนพี่น้องจ๋า เป็นไมเกรนจ้ะ ลาบัดนี้ ผิด บอกไง บอกให้แพรวา คนบอกให้มันก็ต้องมีโตแม่นบ่พี่น้องจ๋า สิให้เขาแต่เว้าคนเดียว อันสิไปแจ้งตำรวจมาจับมัน ว่าให้ว่า มันเป็นคนลาวหัวเดียวกระเทียมลีบมาอยู่แก้มหมู่ เงินอิหยังก็ไล่เต็มเบิด บ่มีหัก เว้าแต่คำเดียวซุมื้อ เว้าซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อ แพรวาก็ทน ทน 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 แล้วก็จนไห้ จนเครียด จนนั่งเฮ็ดงานนี่น้ำตาไหลซิบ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  พี่น้อง โรคเครียดน่ะ จนหัวสมองตุบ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  พี่น้องจ๋า อันไมเกรนมันขึ้นหลายน่ะจ้ะ คือแบบว่าเฮาบ่ได้มีคำที่แบบว่าสิมาเว้ามาต่อโต้กับเขา เพราะหยังมาตอบโต้กับเขา เพราะหยังเฮาเป็นคนลาวบ่มีบัตรเนาะพี่น้อง บ่มีบัตรจ้ะ ทีนี้อยู่อันนี้ก็เฮ็ดมา แพรวาก็มื้อนี้พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าไปนำรถเปียง ไปนำรถบ่ แพรวาบอกว่าถ้าไปนำรถเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปนำรถแล้ว ถ้าไปนำรถเนี่ย สิมีเงินไสส่งให้แม่นะพี่น้องเนาะ ภาษาเงินแฟนเว้าง่ายเด้อพี่น้องเด้อ แพรวาสิเว้าตรงนี้เด้อ แพรวาบ่ได้เว้าให้พี่น้องฟังนะว่า เงินน่ะ พ่อใหญ่เนี่ย เวลายายเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือบ่ทันได้ไปแต่งเด้ อันพ่อใหญ่ คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านนะ ทางลาวเพิ่นบ่สบาย เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ เท่าใด อัน 5,000 พอบ่เนาะ ณ ตอนนั้นคือเริ่มฮั่งมีมาแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มมีแข้งมีขา เริ่มมีเงินเก็บแล้วพี่น้องจ๋า บ่แม่นฮั่งมีดอก เริ่มมีแข้งมีขา เริ่มสู้กับมัน สู้กับงานเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาสู้กับคนอีกจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้นะ อันนี้สำคัญเลยจ้ะ สิมาสู้กับคนเด้อพี่น้องเด้อ อันเนี้ย คือแม่ใหญ่ว่าบ่สบาย แฟนแพรวาก็จัดการโอน คือของเพิ่นโอนของเพิ่น ของแพรวาบ่ได้มีอภิสิทธิ์มาใกล้ คือแพรวาเก็บเอง อันนี้เก็บอย่างเดียว คือเงิน อันนี้เงินแพรวาคือเงินแพรวาจ้ะ แต่ว่าเงินแฟนก็คือเงินแพรวา <laughs> แต่เงินแพรวาคือเงินแพรวาเด้ เพราะหยังติ เพราะบัญชีนี่แพรวาเป็นคนเก็บจ้ะ เก็บเองจ้ะ แต่ว่าบัญชีพ่อใหญ่ เงินเก็บ เงินฝากประจำเนาะพี่น้อง แพรวาบ่ฮู้ว่าเงินฝากประจำ พ่อใหญ่ลักเอาเงินไปฝากประจำที่เพิ่นวิ่งงานมานั่นแหละ วิ่งงานมาได้ แพรวาสิบอกง่าย แพรวาเริ่มเฮ็ดงาน แพรวาบ่ลืม บ่ได้สนเงินลาวจ้ะ คือเงินกลางนี่เอาไว้แบบใช้สอยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ใช้สอยนะจ๊ะเนาะ สิบอกให้ฟังเลย อันนี้เงินไว้ใช้ไว้สอย อันนี้เงินลาวไปลักฝากประจำกรุงเทพฯเนี่ย ธนาคารกรุงเทพฯเนี่ย อันนี้ขอโทษขออภัยเด้อที่เอ่ยชื่อออกมานะจ๊ะเนาะ อันพ่อใหญ่ลาวไปฝากประจำพี่น้อง เอาไปฝากประจำเทื่อละ 5-6 พันเนาะจ๊ะเนาะ โดยที่แพรวาบ่ฮู้ จะอยู่นำกันมา แพรวาบ่ฮู้ แพรวาก็ฮู้แต่เงินที่ว่ามาใช้นี่ เงินที่ไว้ใช้ เงินที่ไว้ใช้ไปกดใช้นี่คือธนาคารกสิเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องบอกออกชื่อกสิเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือแพรวาฮู้ว่ามันมีอยู่ก้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ได้ฮู้อีกก้อนใหญ่ทางนั้นนะพี่น้องเนาะ คือพ่อใหญ่ลาวไปลักฝากพี่น้องจ๋า คือวิ่งงานมา คือได้เดือนนี้แน่นอน มันได้เป็นเดือนพี่น้องจ๋า ลาวก็เสีย อาศัยนั่น 10,000 เนาะจ้ะเนาะ 10,000 อาศัยนี่ 5,000 จั่งซี้นะพี่น้อง แพรวาก็บ่ได้ตรวจเนาะ แพรวาสิไปอัพตั้งแต่ไอ้กสิเนี่ย แพรวาสิไปอัพแต่กสิเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปอัพ มันก็ขึ้นสู่เดือน เดือนละ 5,000 5,000 อันแพรวาสิไปอัพทุกเดือนเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขึ้น โดยที่บ่ฮู้ นึกว่ามันหักค่าใช้จ่ายแล้วมันเหลือส่ำนี้ บ่แม่นจ้ะ พ่อใหญ่บ่ได้บอกพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาเงินไปเนาะจ้ะเนาะ เอาเงินไปใส่ทางพุ้น ลาวเอาไว้ทางพุ้น 10,000 เอาไว้ทางนี้ 5,000 หรือว่าเดือนไหนเหลือหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกให้ฟัง เคยได้เดือนละ 70,000 พี่น้อง สิบอกให้ฟังค่ะ ช่วงนั้นน่ะ อันนี้แพรวาบ่ได้หมัว บ่ได้โม้ บ่ได้ตั๋วจ้ะ เคยได้เดือนละ 70,000 อยู่ 4-5 เดือนจ้ะพี่น้องจ๋า 4-5 เดือนแล้วผมว่าเขานี่นะ รู้บ่ งานหลายอีหลีจนถึงแบบว่า ภายใน 5 ปีน่ะ เก็บเงินได้ก้อนใหญ่น่ะพี่น้องจ๋า อันนี้แพรวาสิเว้าลัดไปก่อนล่วงหน้าเฉยๆ แต่ว่าสิมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพากินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อย่าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา พี่น้องที่ค้าขายหงายมือ ก็ขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าสู่เจ็บ อย่าสู่ไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ จ้า